ได้อีลานคนเลนลิวไปเลยได้นี่ตัวซิซี่ันนี้ก็จะได้ผ่าเดียวมือเลยทุกคนเนียขางี้มันสุกๆเลยทุกคนเคยกินบ้างคนเคยกินบ้างใบกระป๋องผ,ผ่าข้าว ทักทายสบายดีแลวก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกคู่สุกคนเนาะที่ตามนะครับส้มบม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่กําลังที่ตามครับส้มสโอนสโซนสอนก็สบายดีเมื่อสุกุูสุกคนเนาะวันนี้จะสอนสิผ้าพ่อแม่พี่น้องไปหาขค้งกระป๋อมทุกคนเลยสสซนกับีิเคยอันขค้งัเธอเรากระป๋อมทุกคนเลยวันนี้ก็เลยสีได้ไปล่องนะทุกคนเลยไปเมื่อกี้ไปกับลานไายผู้นึงนะ เพราะว่าลานไสอันเพิ oh ่นเฮ็ดอันไม้คองกระปอมเฮ้อทุกคนเลยเพราะว่าจะสอนเฮ็ดบ่เป็นเนาะบ่เคยคองนี่คองมีคองนั่นที่จะสอนเยอะไปเซ่อกับทุกคนนี่ไปเซ่อกระปอมนะเพราะว่าคองแล้วก็เซ่อกับเซ้อนี่กระปอมกับทุกคนเลยแล้วก็ไม้คองนะนี่แต่งโมงย่างดีทุกคนในคลองกะเพราะว่าลานบนเฮ็ดเฮ่อเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวโบหัวสิได้หรือโบแดดเดียร์ทีตามนะครับส้มไปเบิ้งน้ำโซนเลยทุกคนว่าไปหาของกระปอมมันนี่สีมาหรือบบนะลานายเพิ่นกระป เพิ่นก็ไปก็อนแล้วทุกคนเลยแต่เสื้อคนละอันเลยลายสไตร์นะเพิ่นเสื้อกะติกแล้วก็พาโกบมาไปทุกคนเดี๋ยวดีตามแล้วครับส้มไปเบิ้งแล้วาสอนเด้อก่อนไปกะสอนก็ขอขอบคุกขอบใจเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปจะสอนเนาะจะสอนก็ขอขอบคุกขอบใจหลายๆทุกคนก่อนไปกัสอนขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีกำลังใจสอนอีคลิปต่อไปเด้อทุกคนไปไปทุกคนแล้วลายใหญ่ห้างไปก็เนาะว่ากระป๋อมมันสิเป็นโตแบบเล้อนะทุกคนแบบ มันสีอยู่แบบเดิมนั่นเดียวติดตามนะครับส้มไปเบิ้งน้ำเดิมน้อทุกคนเนาะไปไปไปนี่ลานทรายห้าวกันสบายดีนะมอสดีเพิ่นซื้อหมอทุกคนเลยอันนี้บอ่อไม้คล้องกระปอมนะนี่เพิน่นเพิ่นน่าเซื้อกะติกทุกคนจะสอนนเสื้อกล้องเซื้อไม้คล้องกระปอมจ้ะนะ <ๆ S 1> นี่เพิ่นหากระเฮ็ดเล้ยวด้วยทุกคนเลยเพราะว่าอันนั้นตัวเก้าแด้วเพิ่นเฮ่อจะสอนนี่เพิ่นเฮ็ดเอาไม้ไปทุกคนเ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ดี๋ยวติดตามนะครับส้มไปเบิ้งน้ำจะสอนเด้อหาคล้องแถวแคมบ้านนี่แหละทุกคนเลย หาโค้งมาก้อยกินตอนเท้งทุกคนตอนนี้ก็เสาเสาประมาณเก็ดแปดมงแล้วทุกคนเพราะว่าหาโค้งแต่เสาหนกักกระป๋อมมันเดี๋ยวหูทุกคนมันโอมาหาพิงเดดนนะไปไปนี่ทุกคน ตอนนี้ลานโซนก็เห็นแล้วทุกคนเลยว่ามันจับอยู่หอนไหมต่อไม้นั่นคนไอ้มันพิงเดดอยู่เน่เพื่อนของอาย่ทุกคนว้าตัวใหญ่บ่ะโอ้หมาแล้วทุกคนเลยนี่โอ้โยบมือคบมือหมาแล้วปดเอานี่ว้าตัวใหญ่อลีนอมอนโอ้เพื่อนหมาแล้วทุกคนไอยสานยังมีหมานอยู่โอ้โรบเด้อมันขบเด้อฮ่าฮ่ามันจะรบมือเลยทุกคนนะ ตัวใหญ่แห้งอะไรขันจับไปถือบอนนี่กัมันกาคบมึงทุกคนเลยเพราะว่าเฮลมันเฮลมันโค้งอยู่ด้เฮลมันได้นี่ลานจะโซนหากะมานจะโซนยังมีมานอยู่ทุกคนเลยอ้ตัวใหญ่เนาะฮักไม่แข็งมันนะฮักแข็งมันสิได้เสื้อกะติกทุกคนเพราะว่าบีฮังเดียวมันสิไปทุกคนเลยไปเสื้อกะติกมานน่โอตัวเล็กแห้งมา,ามนเจอคลองนํำเดียวบ่ะเสื้อกะติกนี่นแล้วเมื่อยังหฮวเดียวอืม มานละทุกคนในตัวนึงไปเดี๋ยวตามนะครับสมไปเบิง่งนกเดียวอีกทุกคนเลยสะสดยังไม่ท่านในมานอยู่ทุกคนบู๊โว่สิของเป็ดหรือบ่อได้ไปไปไปเดิมานะนะนี่ทุกคนตอนนี้ครสิได้ไปหาอีกตัวใหม่นะทุกคนหาตามโห้ตามขนไม้เพราะว่ามันอ้อมาพิงแดดตอนเสาเนะทุกคนแบบมันอากาศมันเย็นตอนเสามันหนาวเด้มันอ้อมอพิงแดดคอมเมนต์คนกัน,นี่ตอนนี้กำลังย่าง,งาไปหาตัวอื่นอีกทุกคนเลยหาตามแค็ง อันโหเขาเจ้าละปูแต่บูฮู้สิได้หรือบ่ได้มือนี่นะคนลานเอาเห็นแล้วคนสิ่งทีเฮาจะสอนของมันนี่ชิลเลอรมอดมันอยู่ทั้งเรื่องมัน,นลงแล้วบ่มันลงเตาหูเชื่อเชื่อเชื่อน่ะมัน,นลงเตาหูทุกคนโอนนนน้นี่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 ทุกคนเลยโอ้มันพิงแดดอยู่บ้าน,นี่สอนกับสิได้ของทุกคนเลย ได้แล้วว่าเกือบมันไปโอ้ตัวใหญ่เตัวเนาะตัวใหญ่ล่ะนี่อุ้ยตัวใหญ่ทุกคนเอ้แต่ตัวตัวนี้มีใหญ่ซ้ำตัวลานกีนพ่นได้นะเพราะว่าปั่นเดี่ยวเอาเนี่ยมา่อกี้มันนี่เกือบบีได้มันทุกคนเลยเพราะว่นตูนลงแต่ห่างแล้วนะนี่เมื่อกี้นี่ตัวข้อแดงเลยทุกคนเลยวันนี้ตัวบีข้อแดงสอนหาก็ได้ตัวนึ่งมันคือเดียวทุกคนเอ้ย

โอย่าคบมือร่นุกคนตัวที่สองนะนี่น้อยหนึงกินนี่ตัวบางใหญ่นึงมาเนี้ตัวลายตัวที่สองนี่พัวกระปอมย่ามเสาน้ำมันหูทุกคนเลยนี่ตัวบางเยอตัวห้ามนั้นมีเยอะเลยนั่นพผัวค้งกับจะซอนอันคัดแล้วทุกคนเลยเพราะว่ามันเซื่อแยมนัต้องคัดแล้วก็ได้สองตัวหลานเอาได้ตัวนึงเดี๋ยวไปตามเลียไปเบื้องอีกนั่นทุกคนไป ยางพอดีฮัลาหตามโหนี่ทุกคนเลยเพราะว่าตัวนี่นะมันเดยวขึ้นไหมทุกคนเลยพอดีรัดพอดีหัวรัดนะคอยนะได้สองตัวเลยคนหลานยังได้ตัวหนึ่งเยูยวตัวที่สองก็ได้น้อยนิดซ้อนได้นะถือว่าลุห้ามมันเนาะนหาตามศูนย์ต้นเขานี้นะเห็นมอมมดยังไม่เห็นอยู่เนาะกระป๋องก็มันจะอื้อทุกคนเลยเพราะว่าเขาหาบางคนก็หาขายบางคนก็หากินนี่ทุกคนเพราะกระป๋องกับแพงได้ บหนหาเราเลาะไปนี่แหละเมานี่เพิ่นเห็นเอทุกคนเจโฮก็เก้าเพราะว่าเวลาที่คองต้องผีมันหูนีทุกคนตุ๊กยังอยู่มดโอ้ตัวนี้คือน้อยแท้ามดน้อยเอลีทุกคนนี่น้อยเนาะเอาเสื้อกระติกบานี่ลูกมันทคนเลยตัวนี้ตัวห้ามตัวนี้น้อยเนดะโอ้คไทนเลยโอ้ล้าก็แต่งมงไม้อีทุกคนเลย ป้าสิงกาหงเนาะถือว่ากันเท่าได้น้อยกะห่มเดียวก้อยกินน้ำเดียวทุกคนนี่ยเพราะว่าคุอชิบิได้หลายเดอกเพราะว่าหาแถวนี้จุดฮอดพุ่นแล้วก็ชิได้มื่อแหละไปเอาเชอือกดิเอ็กตัวแล้วเจ้านะ่ะมาไข่เบิ้องนั่นฮะ,ะเอาเชือกทั้งเลิศน,นะโอ้โหนี่กระติก,กนเพิ่งกระนองฮันโอ้ได้ช่งตัวแล้วนี่ปไปหาต่ออีมดเข้าใส่ลุยมื้งนี่หา คองกินยะในน้อยนึงเหมือนนทุกคนพอกระปอมนี่มันจะหายะทุกคนนี่ทุกคนเห็นนี่ละสวัสดีของกันทุกคนเลยตัวที่สามมูีได้บอ่านี่โอ้ยไม่ได้หมดโอ้มันบีทึบมันบีทึบ นี่นี่ทุกคนตัวที่สามเลยนี่ได้อีลไรทุกคนตัวนี้มันคือน้อยไทโนมอนเนาะสิเฮสุดล้านเ้าจับเอาก่นเอามัดนี่ก็ลินตามท่าตัวที่สามทุกคนเลยค่อยได้สามตัววันนี้นะค่อยนะสุดล้านห้าได้สองดี๋ยวเ้าสีหาเราเลาะไปจั้งนั้นสีได้มือ่แหละมาเอากายมัดครบมือออครบมือเลย นี่ลูกมันทุกคนเลยตัวมีเยอะเลยเด้ะซื้อกองก่อน,นเพิ่นเฮ็ดเฮอเวลาที่จะสอนของแล้วแล้วก็ทุนเลยนี่ต็งโมงเพิอนเป็นคือเก้าไปหาทั้งเลอโตอเลาะไปพุนน่นเนาะเลาะเมือเ่อเลาะมือเลยบ่ะไปหาของเลาะเมื่อพี่น้องนั่นทุกคนเลยสุด้ายพาเดียวหาของเลาะมือก่อน เห็นอีละบ่นี่หลานไปเห็นอีละทุกคนน่ะจับอยู่ไหมนี่ล่ะเห็นบ่้ยเมนปีนด้วยพานั้นล่ะเจ้าอมดเจ้าเห็นบ่เห็นบ่้ยเดเดะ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 ตัวน้อยเอลีนอมดฉีดได้บ่นี่ฮั่นมันจะปีนด้วยพานั้นล่ะอ้าวคือวีได้แล้วฉีได้เงินเตือนไปใช่ละอ้ยหั่นไปแล้วมด ไปผานั้นเล่าไปบังนุย้ยมินปีนไปผ้านั้นลนะเห็นบ่โอ้ไม่นะเห็นบ่ไปบ่เอ้ามดโตลงแล้วมันโตลงละมไดไหนบ่ฮันนี่ไหนด,ดิตัวนี้มันตัวน้อยทุกคนโอ้โหน้อยสุดแห้งเนาะนี่มันเลยมันเลยไปบีไว้นะมันตัวน้อยนะทุกคนน้อยแห้งอะไรซ้ลลำมันนี่ก้อยมอด <laughs> ไม่จำไม่จำมันนิโก้ชมเนาะเอาไปเลยน้อยกระยามันน้อยน้อยเงญ้กระตื้มเดียวไปนะทุกคนเพระาะว่ามันหายากเนาะเอกตัวละมดได้มดได้สามเลยแต่หมดมเลยสามตัวแล้วบอกสามแล้ว,ลวนี่ได้สามตัวละค่อยก็ได้สามคือเดียวไป,ไป,ไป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 หาหาเลาะมือมอีทุกคนเลยเพระาะว่ามันหา เห็นมันเห่านี่นะสิได้พาเดียวหารักก่อนน้องวะโอ้ยอยู่ทึ่งนั่นอยู่ทึ่เราเห็นเลยของกันทุกคนเลยว่ามันเลนตามกุ้งไม้นี่กินี่นะรัดชอยเดียวมันยังได้นี่ได้แล้วมานหมานทุกคนนี่อดีของกินี่ทุกคนเลย สอนได้ซีโตแล้วกว่ารับซอยดียอยู่กันเนี่ยอ้มันจะครบี่ปะมันอาอยู่มันจะครบก็แตานี่ก็กว่าหักแข้งก็มีหักแข้งแล้วมันไปทุกคนมันจะเลนดิอยู่ไปเลยไดย้นี่โตซ,ซี่มันนี้ก็จะได้พ้าเดียวมอือเลยทุกคนเลยลานเท่านะได้สามสอนได้สี่ไปลเลาะมอือมดนี่วายเยอะมือกเ,เห็นอีละทุกคนอยู่สลามนี่โลดอยู่ตัวปลาเล่าหู กว่าของเลาะมือนะอีูือตัวใหญ่อลิมอนบันนี้นะอู้ยังตัวใหญ่อยู่บ้าหมานอลิเนา่มอสไดซีเตอรวันนี้เลยมอดเสือนี่บ้าตัวใหญ่แห้งอลิตัวนี้นะตัวที่สี่เนาะอุ้ยมันเดียวครบดอ จับบิทุอลายก็มันโคบทุกคนเพราะว่ามันมักอาศัยอยู่ตามป่าหกป่าหรือยทุกคนง่ายเออง่บอเชื่ออุ้ยตัวใหญ่เดี๋ยวย่ามันโคบเจ็บป่ะมันโคบมีชิ้นออกขึ้อืมใหญ่แห้งอะไรนะตัวนี้นเนาะเฮาหาของรอบมือน,มอนอะหมดโอ้โโย,ย,ย,ยมันไปเด้อ<ร>ได้บ่ เอาเอาตะค้อมยื hmm. mm ่นไปหมดเยื่นจับคอมันนะฮะตัวนี้ใหญ่สุดนี่เนาะเบิ้องนีข้างหลังนะใหญ่ใหญ่ก็มือมืดทุกคนในตัวนี้ไปเราเมื่อนะฮักรถเดี๋ยวมันสิไปได้บีฮักไลยอืมเป็นใหญ่เนาะไปเซอร์กติกมื่อก้อยกินมัน โอ้โหไปเด้อไปไปเมื่อก้อนบันเนี้เลาะเมื่อก้อนทุกคนโอ้พักกระเดาหมดน,นะเอาบ่เอาได้บอสูงอะนเลยพักกระเดานะนี่ทุกคนข้าสิได้หาของเลาะเมอทุกคนเลยพบากินี่ก็ได้ล้หลานได้อีแล้วตัวนึงทุกคนเลยพอดีเป็นซี่โต้แล้วของเพิ่นกะเพราะว่าจะสอนกับศรได้ของเลาะเมอแล้วกะเมื่อหายใหดกินเห็ดยู่เลยทุกคนเลยเมื่อหาก,ก้อยนะสิได้ก้อยหมดอันสิได้ก้อยอัน ก้อยกระป๋อมเซอร์มดแดงให้ทุกคนเบิ่งมือนี้เนาะเอามาคันมดแดงคือชีบางที้ก็คันนั่นคันมะนาวทุกคนเลยเดี๋ยวแต่ผู้มักนะเบื่อก่อนย่างลเลาะเบื่อก่อนมาเนี่ยนี่ทุกคนมาหอดอันจีรางเฮิร์ดแล้วก็สีได้เถอะโฮมดียวทุกคนของหลานเท่ากันโอ้ได้หลายตัวเติมทุกคนสะได้เถอะโฮมดียวเสียคลองนี่ว่าโซนสีได้ขึ้นไปหาเฮ็ดกินก่อนหลานเพิ่นน่ะมีผู้เห็ดเฮิร์กินทุกคนเลยนี่ ซอร์ดําเดียวมันไงนี่นตอนนี้สอนขึ้นมอเตอร์เทอรแล้วทุกคนเอ้ยสีได้หาเถาะกระปอมสีได้จี้ก่อนทุกคนเอ้ยจี้เสาะเกตมอเแล้วก็ปิ้งนี่เอะนึงปิ้งสำลาดเถาะกระปอมก็ทุกคนขึ้นมอเตอร์เทอรแล้วก่ะโอ้โหสีได้ลายสําเร็จเนาะขันมีนับกายกะได้ลายเติบขันมีนับลงกันทุกคนเลยโอ้นี่ตัวใหญ่ๆทั้งหมดทุกคน มีทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่นี่โอ้ยอยั่งอยู่บนนี้ยั่งอยู่ตัวนึงจุกเอาก่าอนคบมือกูเด้อหมดแล้วนี่เจ้าตัวนี่ส่งจี้โกเปดโอ้ได้เก้าตัวนี่คนตัวชุดท้ายเพราะว่าปักใหญ่นึงนี่สิได้ไปจีก้ก็ไามนี่จี้โซเกตอ๋อมันมีเกตไอคอนอะน,น,นี่เกตมันนี่โอ้ อย่าครบเลย <laughs> อย่าครบเลยค่ะร้านเรามาตืมอยู่พอดีเป็นจกักโต้โมดซิปบ่เบิ่งนับบ้าก็มโมดได้ซิปเนาะมาตืมอยู่ในคลองตลอดสอง,ส,องสี่หกจักโต้โมดหน้าบ,บ้างเลยสองสี่หกแปดสิบสิบโต้พอดีในโมอดได้ได้สิสองสีห่หกแปดสิบโอ้ชิปโต้เนะาะเพื่อนเอามาตืมตลอดทุกคนเอ้ วันนี้ก็ได้ไปหาจีโ้โลโลเกตมันโอ้ก่อน่ช้มีหอดชิปโตแล้วัชิปโตโตเนาะของมานำทางดิท่านกะของมานำทางเลยได้หอดชิปโตทุกคนไปไปจี้ก้อนมัดไปจี้นิ้นเวเด้อนี่ตัวน,นี้ก็มาจี้ก้นทุกคนเลย

นี่ตัวใหญ่ตัวนี้นะนี่จี้ให้มันแฮมแล้วก็เสาะเกทมเนาะทุกคนนี่แล้วก็ไปจ้กกานนะแล้วก็ไป,ววกไปปิง้งนี่ทุกคนให้ปิง้งให้มันสุกๆปิ้งสำลักนี่ทุกคนตอนนี้สอนกะจี้ไปที่บร้อยแล้วทุกคนนี่จี้เสาะเกทมนกเนาะนี่ สิได้ไปใส่แล้วก็ปิ้งสำล่าปิ้งซุกๆยังมากร้อยทุยกคนเลยเพราะว่าต้องปิ้งให้มันซุกๆนะกร้อยซุกปิ้งมันซุกๆแล้วก็พักพักแล้วก็ไปคั้นมดแดงทุกคนมากับปูงเค้ง,งคือสิแซ่บเนาะมาใส่ก็มันไม่ปิ้งค่อยว่ราะไม่มียู่เ้ิคนนี้ไม่ได้ไปทั้งเลยเลยฮะโค้งกับปอมมาก้อยเนี่ย ขี้มันเสด้ทิ้มใส่ขี้เหลือมันอ่ะขี้มันก็นหลายอยู่เด้น้อยแห้งขี้มันดึงออกมมดเลยทุกคน ใส่ขี้ออกคักเอาพกกระตูมานี่ ใช่แล้วแหะทุกคนเลยมาปิ้งก็มานน่ปิ้งกระป๋องปิ้งสำลักไว้นะสิไดก้ก้อยก้อยกระป๋องทุกคนเคยกินอยู่เห <c oughs> นี่คือว่าอัน พอดีก้อยอะไรกับปอมกะบัลายมน้อยพอดีนี่นี่มีสิ่งนกปูนอีหนึ่งทุกคนเะนี่ไทสีนึงนี่ทุกคนเป็ิงนึ่งยนงนงเ,เนะมมาะคิดว่ามันสีบสัได้สานงได้ไปขงไฟก้อยไมนี่ขังมันซุกซก็ออมมาพักนี่ นี่ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ตัวไฟเข้ากันีข่ขางคุณก้นมานนี่นี่ขางให้มันสุกๆเลยทุกคนนี่เพราะว่าไม่ได้ใส่เต่าทุกคนเลยใส่พื้นเนาะโอ้กอยกระปอบเมนูหายะเด้ทุกคนกะปอบกะเริ่มเป็นราคาละบ้านค่อยก็ซื้อตัวละพันผุได้กระปอบนี่ นี่ตามันสุกมันเฮมก่อนนี่ทุกคนตัวนี้กเ็เฮมเนี่ยแล้วทุกคนเลยตั้นไนส่วนก็นสีเดียวออกมาพักเลยทุกคนเลย<ป>สิพ่อล้ะสนี้สุกแล้วเนาะทุกคนนี่สุกเลยเฮมคักละขางต้นไนก่อนเนาะขางทางลุ่มมันนี่สุกไวๆนี่ต้นไนส่อนกรสีเดออกไปพักเลยทุกคน,น ออกมาพักก่อนทุกคนเลยซุกแล้วนี่โอ้จุดไฟไหม้แล้วทุกคนนี่กลายงามสุกแล้วเนาะโอ้ไฟไหม้หมดล้วดิสิเอาไปพักก่อนมานี่ยหลังจากที่ปิ้งสุกแล้วก็มามาพักเลยทุกคนเลยพอมุนๆแล้วก็เอาไปคันมุดเด็กเพราะมันซุมซ่มๆโอ้หักเลยมีปิ้งก็หักเลยนะ พักค่อนมานี่พักเกสื้อกับซามนี่มยังกว้างคนเลยแต่กระป๋อมน้อยแต่พักแต่เสื้อนั้นเลยทุกคนแถวเสื้อกับซาม กินบ้าไปกับฟอมเนาะนี่ทุกคนตอนนี้สอนกับพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนถือได้หลายตืบเลยทุกคนฟอมซิปตนึงเนาะบัดน,นี้เฮาก็สิได้เอาไปคันมดแดงก่อนทุกคนคัน้มันสมๆเลยยังมาบุ่งเคืองมานะก็ะยังมาซอยเบือพักอันเกอร์บิกโนเฮาสิได้เอาลงน้ำหลังเนาะเบือพักก็ยังมีซอยทุกคนเลยไปคันมดแดงมากก็ยังไปซอยเบือพักเอาไปคันมดแดงก่อนทุกคนเลยไปหาแถวนี้แหละเข้ม เข็มบ้านนี่ตามกุ้งไม้ที่เอาปุ้ยพิลึกไว้นะทุกคนในแบบมันขึ้นเลยตอนนี้เากำลังย่างไปหายอยู่นะเมื่อน,นี้แดดอะไรนะแดดแห้งแดดทุกคนเลยปลูกมานำ้ำใหญ่กุ้งมาโหดที่เอาปุ้ยไว้นี่เห็นมาม้อนพี่มาหาพี่นี่หางหมดแดงกันน้องลงมาม้อนหักลงมาด้วยฮะหางน้องมามนงละไงลงลนี่มัน,ยงงนอยู่งานเดียวหางน้องมันฮัด น้องลงมาบอกฮักลงมาเลยนะหังอยู่เทียงโหนี่ก็ะมดเลยนี่ที่นี่มันละลายหังเนื่องละมดปิดลงมาเลยโอ้ยนี่ได้สองนี่หังนี่ปิดลงมาหมดหังนั้นแล้วเมอะไรลายนะโอ้ยนี่นี่นี่ปะโตโอ้ยแมลายอนี่นี่นี่ พอแล้วพอแล้วมันชมหลายพอละอู้ไข่เซยนี่ขออนุญาตเอามือก่อนทุกคนเอ้ยแม,ม่ลายแห้งอเลยไข่ละมดนเ้ยนี่อนพอแล้วมดนเ้ยไปมือก่อนไปทุกคน,น,นเพราะว่าหมดส้มฮาก็ถือว่าได้หลายสมโคตรนไดนีหมไปมือก่อนทุกคนตอนนี้หมดส้มฮาก็กันนพิธีร้อยนะคนเอ้ยมอนเพิ่แล้วนั่นเฮาก็สิได้หาซอยเบือพากลทุกนคน,น,น มาแล้วทุกคนเอยตตนขันมะส้มกับซอยบอัวพักโตแบบนี้ว่าจะได้ตึงเข่งเลยมะส้มก็ถือว่าได้หลายแห้งนะผลหลานขึ้นไปเอาข้ามีดกับบีหาว คือพักนี่ทำปุ๋งเคิองไวมาเนี่ยว่าบอรพักมันก็ซอย,ยแล้วนะนต่อมามาคิดทุกคนด้วยใส่เกลือน้ำป,นะปุ๋งเคิงนะเป็นโน่ใส่หลายเซหลายใส่โบลายดอยส,สอดต่อมาเขาโค้กเขโค้กก็มีจับลาบอยู่เลยทุกคนนี่อ๋อ ต่อมาพักเท้านี่ก็้กอยกับปอบทุกคนเลยปอบที่จะโอนเฮดก็ไปต่กิกกนยู่ได้ทุกคนนนี่นปุงเครื่องแล้วทุกคนเลยอันนี้จะได้ไปหากินเข้าก็ไมน ทอดิทงกับก้อยกับปอมเนี่ยกินจะสดมีนะเด็ดสิตักก่อนทุกคนเอ้ยตักก็ไม่ต้องตกักมือเลยทุกคนเท้ะเอาเลยนี่นี่ก้อยกับปอมเมนูเด็ดทุกคนดีป้าตไปเด็ดเสพละนี่ไปไปกินมันนี่มามาทุกคนกินข้าวมันี่ มีผักกระเดาผักกาดนั่ทุกคนเลยกินกับอะกระเดาต้มตะเฮงละนี่แต่เ,เ,เส็บเหี้ยคนล่อยกระเป๋าใส่มอดลงก่นกินข้าก่อนสิมนิ้มอสเส็บบอแซ่บบ่างเสบพี่ <laughs> น้องทุกคนเลยปะลองก่อนมาชมกันเลยมือสัน้นจะกินข้าวหรือคนจับกองกัน มาทุกคนกึงเข้ามึางเข้าเทงเลยเนี่ยคอยกับป่อนยอดเลยทุกคนแนวแสบเพิ่งกบครบพร้อมมาแบบมัดครับมะมัดตสบมะมัดแสบเลยสับมา มอสกัดนะคะกัดนมเบสนี่ทุกคนตอนนี้สอนก็กินข้าวกินน้ำอีเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสำหรับคลิปนี้ถือว่าทายให้ทุกคนเบิ้งสิมอนทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบ่อสอนใหม่ขอบใจพี่ตามรับชมคลิปสอนตลอดมาบ๊ายบายทุกคน